เป็นยังไงครับได้ข่าวว่ามาใช้ชีวิตอยู่ใน ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่จักปีแล้วก็
เงียบ เงียบดีสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีโอ้ของแท้นะพี่น้องนะ
อ่า โดนบ่โดนบ่ครับโดนบ่
โอ้นี่คือไอ้รอดหรือว่าตู้รอดของเฮาเนาะ
มีผักมีผักหวานมีหมักพริกมีปลาสายบัวมี
โอ้ ครับ
แม่แม่ว่าตู้ซ้ำน่ะ
ซ้ำขวดน้ำปลานะ
เออแม่อุ่นแขนเดียวจ้ะ
โอ้ครับตอน
หาตาเข่า
รอดนี่มาจาก พูดน้อยอะไร
เกิด ผู้น้อย
เราบอกยังไงรอดได้นี่ถือว่าเฮาบุญรอดแล้วบ่ครับนะ
เออเขาบุญบุญเขามีเขามีเขารอดตายมาแล้ว
โอ้ที่มา โอ้ครับครับ
เอาจูเลยว่าเอาศีลห้าเอาที่ความดีดีกว่าเขาเกิดมาเป็นคนแล้วเขาครบสามสองเอาจังไงก็เอาความดีดีกว่า
ครับ แม่น สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้อง เท้าความไปหาคลิปแรกนะครับเนาะซึ่งผมไปหาตู้รอดครับ ตู้รอดนี่ผมเห็นเลาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับพี่น้องสมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะครับ เห็นเลาขี่ควายผ่านหมู่บ้านนะครับเนาะ เทิงหลังควายมีวิทยุอยู่เครื่องหนึ่งครับแล้วก็เลาร้องเพลงไปนะครับเนาะนำถนนหนทาง ไปทุ่งไร่ทุ่งนาเลาครับนั่นเป็นภาพความจำตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ เลาเป็นคนอารมณ์ดีนะครับเนาะเว้าหยอกล้อกับเด็กน้อยเวลาพวกผมย่างไปโรงเรียนครับ สมัยแต่กี้เนาะครับเนาะผ่านมาแล้ว บ่ต่ำกว่าสี่สิบปีครับพี่น้อง ควายตัวผู้ตัวบักใหญ่เนาะครับเนาะ ร้องเพลงเทิงหลังควายครับอย่างอารมณ์ดีส่วนพวกผมก็ย่างสวนไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ ไปพี่น้อง ไปหาเลานำกันครับ นี่เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะที่ผมไปเล่นนำเลาครับ ผมก็คิดอยู่เลาสิคือเก่าบ่เนาะตู้รอดอะเนาะ วัดดวงครับพี่น้อง เพราะว่า ภาพความจำแต่ก่อนนั้นเลาเป็นผู้ชายใจดีเนาะครับเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจดี เว้านัวหัวม่วนกับเด็กน้อย บอกร้องเพลงสู่ฟังเลาก็เคยร้องให้ฟังครับพี่น้อง ผมก็เสี่ยงดวงไปเนาะครับเนาะเลาสิคือเก่าบ่เนาะเวลาผ่านไปโดนแล้วไปเล่นนำกันครับพี่น้องครับ
จอตูดูออกมันนี่ต้องเอาฟังลงเบิดนะ
โอ้ โอ้ครับโอ้กระบอกกระบอกต้องออก
บ่ฟังลงเบิดว่าจอก้นออกกว้างๆมันนี่ห้างมันนี่ลงนี่เวลาเขาหดน้ำหดนี่หดใช้บ้างเลย
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นอาศัยอยู่ในป่าในเขามาสามสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้อง โดยอาศัยธรรมชาติ การหาอยู่หากิน ในป่าในเขาในทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่กันแบบใดเฮาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเล่นนำไอ้รอดนะครับเนาะ ผู้บ่าวไทบ้านของแท้เลยครับพี่น้องครับ เราใช้ชีวิตอยู่ในป่าในนาในเขาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเวลาสามสิบกว่าปีมาแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่จังใดกินจังใด ไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับไปรอดครับ เป็นยังไงครับ ได้ข่าวว่ามาใช้ชีวิตอยู่ใน ทุ่งไร่ทุ่งนาเขานี่จักปีแล้วก็
เงียบ เงียบดีสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีโอ้ของแท้นะพี่น้องนะ
อ่า โดนบ่โดนบ่ครับโดนบ่
โอ้นี่คือไอ้รอดหรือว่าตู้รอดของเขาเนาะ
มีผักมีผักหวานมีบักพริกมีปลาสายบัวมี
โอ้ ครับ
ไฟก็เข้าแล้ว
โอ้ครับครับครับ
นี่
ครับ โอ้ครับเนาะ
อยากเบิ้งบ่อยากเบิ้งน้ำบ่ที่เปิดให้
ครับครับครับ โอ้ครับครับ นี่คือเรามาใช้ชีวิตอยู่ ทุ่งนาเนาะครับเนาะถือว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะหม่องนี้เนาะ
นะ บ่แม่นอยู่บ้านอยู่นะ
ครับครับครับอยู่นาเนาะอันนี้เถียงนาเรา
เออ
มาใช้ชีวิตอยู่สามสิบกว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ
เออได้ได้
ได้เนาะครับเนาะ
ได้ได้
เอาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยมาท่านได้ไหม
เออเออ
ครับครับครับโอ้ครับ โมเป็นของคอยนะพี่น้องนะนี่คือ
ตั้งแต่พุ่น
ตุลอดของเขาครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่กี้ยันโด่งพุ่นมาทะเลแตกอันนี้แตกแล้วปลูกอ้อยแล้ว
มัน โอ
ปลูก้อ้อยครึ่งนึงมันไม่ตายวันนี้ปลูกไร่นาอยู่ไร่นา
โอ้ครับครับ
อ่า
นี่ผักหวานนี่เขาปลูกเองถึงจะเนี่ยโอ้ปลูกเองครับ
ปลูกเอง ปลูกเอง
โอ้
นี่ปลูกเองนี่ปลูกเองอันนี้ปลูกเอง
ถ้าซิแกงนี่คือว่าเก็บแกงได้เลยนะครับเนาะผักหวานเขานะโอ
ได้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 นี่
้
อย่ามันบ่ทันยาวเนี่ย
ครับครับครับ
อันนี้ เพิ่นเอาเคียงตัดปวงไม้น่ะ
ครับ
นี่นี่ ปวงไม้น่ะไอ้
โอ้
เนี่ยต้นนี้ปวงไม้น่ะ
อันไหนครับปรุงไหมครับ
ปวงไม้เลย้
โอ
เนี่ย
พริกนะครับเนาะ
พริกกับผักหวานเนี่ย
โอ้ผักหวาน
ไม่สักไว้ ซุ้มซุ้มหนึ่งอยู่พุทธ
อันนี้แก้วมังกร
นี่แก้วมังกร
โอ้ได้การนั่นนะครับ <laughs> ว่ายังไงบ่อึดอยู่กินนะครับเนาะ
บ่ว่าบ่อึดบ่อึดเจ้าบ่มี
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังคอยเฮามีความสุขใช้ชีวิต
พอได้กิน มีความสุขบ่อึดอยู่
ง่ายๆบ่อึดอยู่กินนะครับเนาะ
เทียบแบบว่า พี่พี่มาเบิ่งซุ้มพี่
ครับโอ้ ครับป้าพี่น้องนำไปเบิ่งว่า เราเฮ็ดหยังไว้แน่ครับ
เฮ็ดผักหวานไว้แน่ปลูกผักพริกไว้แน่
ครับ
นี่ก็ผักหวาน
ครับ
นี่มานี่บ่อปลาครับนี่
โอ้นี่บ่อปลาเนาะ
บ่อปลาสายบัวมีผักบุ้งมี
ครับ นี่คือชีวิตของชายโสดนะครับเนาะ
อ่า
ชายโสดครับ
คนจะร่วมกับผมอยู่ตรงไหน
ครับโอ้เราใส่ชีวิตแบบตัวคนเดียวนะพี่น้องนะ ครับเราอยู่แบบตัวคนเดียวโอ้ ตาสวรรค์แท้ครับนะโอ้สระ
เอาว่า
สระนี่คือปล่อยปลาสิครับ
ป่าธรรมชาติป่าธรรมชาติ
ปล่อยปลา ปลาธรรมชาติโอ้
ป่าซิวป่าเดือด
โอ้ บืดกิน
มืดกิน
โอ้สวยงามขนาดครับพี่น้องครับถึงบัวถึงอย่างเด้อ
เออมาพี่มาพี่เป็น
ตัวหน้ากับภูเขาครับเนาะ
ยังมาพี่เออ
โอ้ อ่าครับครับอ่ะ
มาอันนี้ก็บักพริก
เอาไป ชม บรรยากาศนะพี่น้องเนาะชมหัวชมสวนเราอันนี้เป็นไผ่อย่างก็ครับนะฮะ
ไผ่ตุง
ไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงหรือว่าไผ่หวานนะครับเนาะ
ไอ้ไอ้นอนหนึ่ง ไอ้นอนหนึ่ง
โอ้
นะ
โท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 
สองสองสาม
โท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 
อ่ะ นี่
โทครับครับ
ออกลูกแล้ว
นี่ไผ่ตรงมันปะครับเนี่ย
ไผ่ตุงออกมาจากวัดธรรมเนี่ย
โอ้ครับครับครับกำลังออกนะพี่น้องนะโอ้งามขนาดครับ
ออก สองนอ
นี่ไผ่ตรงสะอ่อนนะพี่น้องเนาะครับ
สามนอ อันนี้พริก
ครับ โอ้นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ
หาพอเวียดมาเบิ่ง
ครับครับ ข้างหน้าเขานี่ก็เป็นภูเป็นเขาครับพี่น้องครับ เราใส่ชีวิตอยู่จังใดสามสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้อง
รูปแบบที่เป็นทุ่ง
ครับต้องยอมเรานะครับเนาะนี่คือ วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาครับเป็นความสุข ของไอ้รอดคือตู้รอดเขานะครับเนาะพี่น้องครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาออกมาเศร้าหน่อยไอ้
คืออย่างครับ
มาเบิ่งดู
โอ้ อันนี้พริกดิครับ
อันนี้พริกอันนี้ผักหวาน
โอ้ผักหวาน
อันนี้ผักหวานอันนี้ผักหวานเนี่ยเนี่ยต้นกระแตก
โอ้ ครับ
อันนี้ปลูกไหมอันนี้เอาดินออกมาเท่านี้
โอ้โอ้ คือขยายพันธุ์มาท่านได้ไหมขยายพันธุ์ผักหวาน
ขยายพันธุ์อันนี้แตกแล้ว
ผักหวานนี่เอายังครับไอ้
ไหนไหนไหน
ในเม็ดมันนะครับเนาะในมัน
เออไหนไหน
ครับ
ไทยวันมันมีนั่น
ครับโอ้ ครับอันนี้คือ
ขึ้นเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะครับเนาะ
เอออันนี้ก็เกิดแล้ว
โอ้ครับครับครับ
อันนี้หากระตั้งนอนนะ
โอ้
อืม
ครับครับ
นี่ไอ้อันนี้ตั้งนอนแล้วนะ
โอ้ครับ
อืม
โอ้
อันนี้ตั้งนอนแล้ว อันนี้เป็นต้นแล้วนะเอามาทางนี้ไงนะเราลงหลุมแล้วนะ
ครับ
มันหลายอย่างฉันโอ้ไปดูมักนี่สิ
ครับครับ ครับครับ
ก่อมี
นี่เป็นความสุขของเขานะครับเนาะ
เออ
ในการใช้ชีวิตแบบ
เมื่อได้
อยู่ในป่าในเขาบ่อึดบ่อยาก
อืม
เงินนี่แทบสิบ่ต้องใช้เห็นบ่ครับนะให้ถามนะ
บ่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 ทำ
แม่นแม่นบ่ครับ
บ่บ่เรื่องเงิน
โอ้เรื่องเงินนี่คือ คือเว้าง่ายๆเฮา แทบสิบ่จำเป็นต้องใช้เห็นบ่ครับ
ก็อันนี้บักแตงอันนี้บักพริกแล้วเบิ่งสุนี้
โอ้ ครับ
สุนี้ปลูกพร้อมกันนะไอ้
ใช่ครับ
เอาปกรณ์ลงแล้ว
โอ้มีแต่แนวกินนะนี่บักแตงนะพี่น้องเด้อ
อืม
บักแตงครับ
อันนี้ผักหวานคือกันนะ
ครับโอ้ผักหวานนี่ปลูกไว้หลายนะครับเนาะ
หลุม หลุมนั่นมาทันนี่นั่นเอาออกแล้ว
ครับครับ
นี่อันนี้สองอันนี้สองต้น
ครับครับ โอ
อันนี้หากระแทงนอนคือกันนะ
้ ครับ
นี่นี่ นี่แทงนอนแล้ว
โอ้ ครับโอ
แทงนอ้น
นี่แทงนอนนะครับ
อันนั้นยาวแล้วนะ
ครับครับ
อันนั้นต้นนั้นนั่นยาวแล้วนะ
โอ้ครับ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 
นี่ นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งนะไอ้หากระเกิดจ้ะเบิ่งดูจ้ะ
ครับ อืม
หากระเกิด
สอนครับสอนนะผักหวานนะ
อืม อันนี้ก็เกิดยาวแล้วนะเนี่ย
ครับโอ้
ว่าท่านมันอย่างกัดมันว่ามันว่าเอามันไว้
ครับครับ
อืมอันนี้ก็สองต้น
ครับ โอ้สอนครับสอน
มันเป็นเบ้าเป็น
ครับครับ
อันผู้เห็ดผู้มักนะว่า
ครับ
ผู้มักก็ยังอันนี้ อันนี้เหยียบพอสองคืบแล้วอ้ายนะคืบกลัวแล้วนะ
ครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วดิ
โอ้นี่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้ประมาณไหนก็ครับ
เนี่ยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
โอ้
เนี่ย
ครับ
มันงานฝนตกมันบ่ขึ้นดี
แต่ผักหวานนี่ใช้เวลาดนปานใดเนาะครับ
โอ้โดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีปีหน้าผมนี่ยังไงนะ
โอ้ใหญ่นี่ประมาณไหนครับปีหน้าใหญ่ประมาณ
ประมาณ คืบกลัวๆคนละ
โอ้คือบ่โอ้แสดงว่าปีนึงนี่ผักหวานนี่ขึ้นบ่สูงเนาะ
บ่มันดีเรื่อยๆถ้าผลดีมันก็เขาต้องรดน้ำเรื่อยๆเด้อ
โอ้ผักหวานนี่นะครับ
อืมผักหวาน
ครับ
เสียง เสียงกิน
ครับโอ้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้บ่ได้ปล่อยป่าแต่ว่าเป็นป่าธรรมชาติบืนมาเนาะครับเนาะ
อืมป่าธรรมชาติ
โอ้เป็นปลาคอปลาดุกปลาเค็งไปยังก็ว่ากันไปเนาะ
เอออย่างนี้นะ
ครับครับ
ป่าซุ้มนี่ละ
คือบ่อึดกินครับเนาะ
เบิดเบิด
ซ้ำที่กินนี่คือบ่อึดกินมาซั่นได้ไป
เออ
ครับ
บัวแบ้น่ะบัวน้อยน่ะ บัวแดงเขาเนี่ยบัวแดงธรรมชาติเนี่ย เวลาน้ำไหลอยู่พี่ละ น้อยขัวเวลาตัก
โอ้เว เวลาน้ำไหลนี่พี่ละมันว่าครับล้น
เอออยู่อยู่เพียอยู่อยู่อยู่มองเพีย
ล้นเพียนะ โอ้อยู่เพียนะครับเนาะ
อยู่อยู่มองพี่ครับเพียอยู่มองพี่เพียละ
โอ้
คนก็จะย่างไปหั่นตัก
โอ้
อันนี้น้ำมันบัวไหล
โอ้ โอ้ช่วงนี้น้ำยังบ่ไหลปานใด <laughs> เดี๋ยวเขาก็ลุ่นเนาะฮะมันมาเนาะตลอดเนาะ
มา
ครับครับหามันมาให้ครับ
มันต้องมานะ อันนี้แตกแล้วอันนี้แตกแล้วอัน
โอ้
สองไหนมันแตก หนึ่งสองเออหนึ่งต้นเดียวต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวยังอยู่สี่ต้นมันเลยออก นี่สองต้นออกแล้ว
ครับนี่คือ
เพาะผักหวาน
พ่อผักหวานนะครับเนาะนี่คือ
นี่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 เอาใส่บังไว้
ครับโอ้ ครับ เรามักปลูกผักหวานนะครับพี่น้องครับนี่คือผักหวานที่เราเพาะไว้เนาะ
อืม
โอ้ อีกโดนไปไหนครับเอาไปลงมาเลยซุ้มไอ้จังเสีย
โดนโดนโดน
อีกโดนยนมาครับจังเสียเอาไปลงปีหน้าอันบ่
ปีหน้า ปีนี้เฮ็ดบ่ได้
โอ้ครับครับ
ปีนี้มันบ่ทันได้ยาว
โอ้
ถ้ายาวแล้ว ถ้ายาวแล้วอย่ามาฟัง
โอ้
ทะลุกวนออก
โอ้หากมันนี่
เออหากมัน
ทะลุออกมาเลย
เออควรเผาน่ะต้องจอดจอทะลุออกมันนี่ต้องเอาฟังลงเบิดน่ะ
โอ้ โอ้ครับโอ้กระบอกกระบอกต้องเอาออก
บ่ฟังลงเบิดว่าจอก้นออกกว้างๆมันนี่ห้างมันอยู่ตรงนี้เวลาเขาหดน้ำหดนี่หดใช้บ้างเลย
โอ้
เดี๋ยวมันกระที่ร้ายมันที่ผูเองมันบ้าง
ครับครับ โอ้เป็นแบบนั้นครับ
เออเป็นแบบนั้นครับมันที่ผูเองมันบ้างบ้างมันที่ผู
โอ้
ทุกนี่มันมันบ่ทันได้ ขยายออก นี่
ครับ
มันบ่ทันได้แตกออกจากเปียกมันเทียนะ
ครับ
มันแตกเราต้นเดียวนะ สองนะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้ายังห้าต้นแตกเราสาม
ครับ ฝากน้ำครับ
เนี่ย
บ่ยากขอบคุณหลายๆครับ
พวกนี้
โอ้ครับพี่น้องครับ นี่คือการใช้ชีวิตง่ายๆของเราเนาะครับเนาะของไอ้รอดหรือว่าตู้รอดของเขา เรามาอาศัยอยู่ในอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนานี่ได้สามสิบกว่าปีแล้วว่าท่านครับพี่น้องก็ต้องยอมรับนะครับ กับผู้ชายคนนี้นะครับเนาะ
ยอมบ่ยอมบ่ผู้ใดบ่เสียก็ลองเบิ่ง
<laughs> ยอมยอมครับยอม เสียครับเสียเพราะว่าผมเห็นเจ้าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยขี่ควายมาเนาะผ่านหมู่บ้านมา
อ่า เออ
โอ้ตัวนั้นงามขนาดครับควายซื้ออย่างก็ครับควายเถิกตัวดำๆเด้ซื้ออย่างก็ซื้อ
เขียว
เขียว โอ้ครับ โอ้ครับพี่น้องครับนี่ได้พี่น้องได้เบิ่งครับเบิ่งใส่กันเนาะต้นไม้ต้นไหลอุดมสมบูรณ์
อันนั้นมันสุกหน่อยเดียวนกบ่ทันได้กิน
โอ้นี่คือแก้วมังกรมันบ่ครับ
เออ
โอ้
มันสุกต้นน้อยเดียวนกสุนั้นกินบ่ถ้ามันสุกนกบ่ทันนกก็แค่
ครับครับครับ บ่ทันนกบ่ทันได้ครับเพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาติเนาะบ่ทันนกบ่ทันได้ครับอ่ะบ่เป็นหยังแบ่งกันกินตลอดเนาะ
เออ
ครับแบ่งนกแบ่งหนูกินกันไป ครับพี่น้องครับ นี่คือทุ่งนาของเราเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ เรามาใช้ชีวิตอยู่น้ำทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเราจังอยู่ของเราได้ถึงสามสิบกว่าปี พี่น้องต้องเบิ่งกันนะครับเนาะโอ้ครับ
น้ำบ่ อ่ะ
โอ้ครับน้ำก็สะดวกครับเนาะโอ้ครับ
บักทั่วนี่น่ะ
ครับความสุขของคนเฮาบ่คือกันเนาะครับ พี่น้องนี่ก็คือความสุขของไอ้หลอดหรือว่าตู้หลอดของเรานะครับเนาะ <laughs> โอ้ต้นนี้อย่างก็ครับเนี่ย
ต้นจีมอด
เป็นอย่างจังซื้อซื้อไว้ขี่มอดนี่คือมันแบบไหนครับ
มันมันโฮมดีมันใบดีวันนี้เพื่อนเอาไปรับซักผ้าเพื่อนเอาเปียกอันนี้ไปย่องขูดขูดขูดมันเป็นฟองคือผงซักผ้า
คนสมัยก่อนน่ะโอ
เออสมัยก่อนนะไหม้
ปานนั้นติครับ
เออ
ว่ายังไงเอาต้นขี่มอดนี่
ขูดเอาเปียกขูด
เอาเอาเปียกมัน
ขูดขูดเอาอ่อนๆไอ้มันอ่อนๆเอามันเป็นเป็นฟองเลย
อ่อนๆแล้วมันที่เป็นฟองคือผงซักผ้านี่
เออ
คือแฟบน่ะ
คือแฟบนะ
เราเขาก็เอาไปซักผ้า
ซักผ้า
โอ้นี่คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ก่อนนะครับเนาะ
เออ
โอ้คักขนาดครับ ต้นขี่มอดว่าท่านพี่น้องผมก็หาก็เห็นแล้วก็หาก็ได้ยินนี่แหละครับ โอ้เบิ่งนะพี่น้องนะสิเป็นแบบนี้ครับ ต้นเพิ่นที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะไม้มันเป็นไม้เนื้อแข็งบ่ครับนะ
ที่บ่แข็งหรือไม่นี่แข็งอยู่หรอก
ซื้อต้นขี่มอดนะครับเนาะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะผมกับไอ้รอดก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ